สวัสดีครับ ถึงงานแล้วครับ พระ
มันจะมีป้ายรถจอดหมอลำอยู่
ถึงงานแล้วนะครับแม่แม่ โอ้ย บุญอิหยังน้อ ในบุญกฐินบ่น้อ ป๊าด ของกิน
กำลังฮอด
เอ้า เพลงอิหยังล่ะ
อืมแป๊บนึง ซอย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 นี่บ่
ของกินก็เยอะเยอะ เพิ่นเขียนป้ายบอกอยู่เดะล่ะ ของกินก็หลายแท้
เออ นี่ก็ล้มมา
สาธุ
ซื้อถุงมือมาให้อีเขียดอยู่มือตีนเย็นมันน่ะ
โอ้ย ผ้าสโรงตัวนี้ ซื้อไปใส่ก่อนนะ เกิดสาก
เอานี่เด้มันไม่แก้มไปนี่
อยู่ อยู่ อยู่แล้วว่าเป็นผัวเขา ก็เป็นแฟนเรา เหมือนฟีลแบบวัดป่านะครับแม่แม่ เอาอีหลีรถแม่แก้ม อืม ฮอดแล้วเด้อ ฮอดแล้วเด้อ กว่าสินอนก็ได้
อะอี เบิ่งกันดีกัน
ผมยังปึกซึกอยู่ ถึงวัดแล้วครับ
ยิ้ม
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
โอ้ยหลังซาเลย ชู้ๆนะ เฮ้ย จ้าแล้วว่าให้ร้านกลับเรียน อยากไปพาบินบ่ มาทางกันนี่พี่เด้ ทางร้อยเอ็ด
โอ้ย ฟีลวัดป่า ถึงงานแล้วนะครับแม่แม่ นอนพักเต็มอิ่มเต็มแรงแล้วนะครับ เพลงอิหยังน้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ โอ้ย หลายคักหลายแหน่กลับบ้านก็ได้ แม่แม่ เข้าชมคลิป โอ๊ย ขอบคุณคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจนะครับ หอมกลิ่นปลาทอด มะนาวเป็นตาบ่อยากอาบน้ำแท้น้อ กินปลาทอดนี่คิดฮอดงานบุญเนาะ ฟอดใหญ่มาก ออกไปนู่นของขายนะครับ แต่ว่าฝั่งพู้นเป็นร้านหมอลำเดะ ย่างไป ลัดไปนี่บ่ นอนได้อีกตื่นหนึ่งบ่ฮอดงานเร็ว อืม เวทีก็จะเสร็จแล้ว เอาถ่ายให้แม่แม่เบิ่งหั้นล่ะ ถึงงานแล้วนะครับ คลิปนี้ ย่างไปไกลบ่ได้เดะ มันมีเสียงเพลงแหม ไปไกลบ่ได้เดะ อา อะไรเนี่ยดมออก แม่แก้มเลาไปอยู่ไสวะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ จากแม่แม่นะครับ สินอนต่ออยู่ดอก เทื่อสิ อั่น มีหม้องอยู่นะครับแม่แม่
เต้นเขากลางแล้ว
หน้าหนาวมันค่ำเร็วเดะเพิ่นว่า ค่ำเริ่มสิค่ำละ สะออนต้นไม้นี่แหล้ว ต้นไม้ต้นไหล จักหน่อยจั่งสิไปหาของกิน ถ่ายรายงานแม่แม่ถึง
ก็เป็นน้อง
อันนี้แล้ว ถึงงานแล้วนะครับ เป็นไง
ไป แม่นอกแท้บ่นอนเบิดทาง
เดี๋ยวจักหน่อยก็สินอนแล้ว แต่ก็ก็ได้นอนตอนกลางคืนมันอิ่มไงครับแม่แม่
พี่น้องมาถึงที่ บ่ายสามห้าสิบกะเร็วกว่าที่คิดเพราะว่าที่คิดไว้น่ะ สิมาฮอดนี่ประมาณ เพื่อจอดนั่นจอดนี่จักห้าโมง แต่ที่นี่ใบก็ สี่ แต่ว่า พื้นที่จัดข้างๆไร่นาเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นตาหนาวแรงมื้อนี้ แล้วก็ลมแรงพร้อมมื้อนี้
ลมแรงแรง บ่อยากอาบน้ำแหล้ว
ฮะ
แต่ก่อนก็อยู่จั่งซี้แหละ ลมแรงแรง แต่ก่อนบ่ได้ไปนอนที่พักเดะแม่แม่ อาบอยู่วัด ลมแรงแรงนี่ โอ้ บ่อาบก็บ่ได้เดะ ย้านหมู่ว่า เรานอนกับคนหมู่หลายเนาะ เรา นอน เราบ่อาบน้ำเขาก็สิแซวเราเนาะ เราก็อยากอายเดะซั้น ก็ต้องอาบนะครับ
ก็ต้องอาบ
อืมแล้วก็
ถึงไหนสิว่าไอ้นั่น
แต่ก่อนถึง บ่อาบบ่ได้ คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้ล่ะครับแม่แม่ ฮอดงานแล้ว ฮอดงานแล้วนะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนั่นล่ะ ที่แม่แม่เข้าไปเบิ่งคลิปเนาะ ขอบคุณหลายหลายเด้อครับเด้อ อื้อ ฮอดงานแล้วล่ะ ไปก็ พร้อมลุยพร้อมสู้คือเก่านะครับ ตอนแลงนี้ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ มาให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับ โอเคครับ อืม